สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นคิกซี่นะอ่าคือต้องบอกก่อนว่าเราเล่นคิกซี่ค่อนข้างแบบเออสายถึกนิดนึงแบบว่าไปแทงให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยอยู่ข้างหลังนะชอบอยู่ข้างหน้า โอเคค่ะ เริ่มเกมมาเราก็จะมาเลนตัวเองแล้วก็ เลนนี้เราเจอกับมวยนะคะ แล้วก็ป่าเราเป็นลิงนะ offlane เป็นโอเมนนะคะ แล้วก็ carry เป็นแวนแล้วก็ sup เป็นมาลอดนะ อ่ะแล้วก็เราก็จะมาเคลียร์กลางนะคะ mage เข้าไปไหนไม่รู้นะเกมนี้ แต่ว่า sup ให้ sup มาเคลียร์แทน อ๋อ นี่ไง mage mage อยู่นี่นะ mage ไม่ไม่มาเคลียร์กลาง มา invade blue เราแทน แต่ว่าไม่ได้นะคะ คือเรามากันไว้ก่อน คือตอนแรกโอเมนจะเอาแล้วแต่ว่า แต่ว่าเราบอกว่าถอยนะ <laughs> เพราะเราไม่มีอะไรเลย อ่า ป่าเราก็ ฟาร์มต่อนะคะ แล้วก็ลงมาช่วยเพื่อนข้างล่าง นี่ แรกๆมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะคะ คือเรายังไม่ค่อยเอาคิกซี่ไปเล่นตอนต้นเกมนะ เพราะว่า เออมันไม่มี ulti แบบช่วยเพื่อนได้อย่างเดียวนิดหน่อย แล้วเพื่อนเราก็ Abyssal Dragon นะคะ โดน stun คู่ อ่ะ แล้วก็กลับมาเคลียร์กลางต่อนะ โอเค คือกว่าเราจะมาเคลียร์กลางคือ creep ก็ ตายเกือบหมดละ เสียเงินไปตั้งเยอะ อ่ะ แล้วก็เคลียร์กลาง มวยเขามากลางแล้วนะคะ ตานี้ นี่ป่าฝั่งนู้นเป็นเซลฟิตนะ คือเซลฟิตเกมนี้ไม่ค่อยเติมเพื่อนเท่าไหร่นะ เรารู้สึกว่า อ่า เอานี่ไง พูดถึง เติมบนละ คือบนแบบโดนโถมมาตานี้ แต่ว่ารอดได้ เพราะว่าโอเมนเราค่อนข้างถึกนะคะ แล้วลิงก็ไปช่วยนะ นี่ลิงได้เซลฟิตมาเรียบร้อย แล้วก็ดันคืนนะคะ เออ แล้วก็ได้มวยอีกตัวหนึ่งนะ โห สุดยอดอะป่าเรา แล้วเราก็เคลียร์กลางเสร็จแล้วเราก็ลงไปล่างนะคะ ลงไปช่วยเพื่อน นี่ตานี้ เราได้ไฮยาเตะด้วยนะ เออ แวนก็ยิงป้อมรัวๆ ยิงโคตรมันอะแวนอะ อ่ะ แล้วเราก็กลับมาเคลียร์กลางต่อนะคะ นี่ คือ คือตอนนี้เราโดนไอ้ลิงเขาตามเออเรานะ แต่ว่าเซลฟิตจะเอาเราตอนแรก คือไม่มีใครช่วยเราเลยนะ แต่ว่าดีที่เขายังไม่แรงมากเลย เลยไม่ตาย นี่ <laughs> เพื่อนเรามาพอดี <laughs> สวนกลับนะคะ เขาเลยตายแทน โอเค สวยจัด อ่า อันนี้มาไฟตรงป่าเขาละ คือถ้าเพื่อนมาเยอะกว่านี้คือมีเรื่องละ แต่ว่ามีแค่ mage กับ sup นะตอนนี้ ก็เลยแบบ เล่นนิดเดียว อันนี้คือเล่นนิดเดียวแล้วนะ เออ คือ sup เขาโดดเข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะ ก็เลยตายไป นี่ โดน โอเค อ่า ต่อไป มีใครรู้สึกไหมว่าท่าเดินคิกซี่มันแปลกๆอ่ะ คือมัน มันอัปเดตใหม่หรือว่ายังไง คือเราไม่แน่ใจ แต่ว่าแบบน้องเดินแปลกๆ ตอนนี้ อันนี้ไฟนี้คือเรามาช้านะคะ ตอนแรกเราว่าเราจะมาเอาฮายานะ แต่ว่าหนีไปก่อนอ่ะ อันนี้เรายกฮายา โอเมนคือฟิกเข้าไปเอาเลยนะ อ่า แล้วเราก็ตีป้อมล่างต่อนะคะ นี่อ่ะ ตีรัวๆ ตานี้คือมีแต่ตีป้อมทั้งนั้น อ่ะ แล้วเพื่อนเราก็ดันต่อนะ เราก็เลยตามเพื่อนไป <laughs> อ่า เราก็ นี่ยกมวยแบบอนาคตอะ คือเรารู้ว่ามวยจะอยู่ตรงนี้ไง เรียบร้อย เฮ้ย เอาเล่ามา เอาเล่ามา เอ้า ทำไมไม่มา เหมือนค้างๆนิดนึงนะ เอาแล้วซับเราไปข้างหน้าแล้ว แต่เมดแค่ที่ข้างหลัง เอา นี่ไง เดินกลับมาละ แล้วก็ยกฮายานะคะ นี่ เออ โดนตายไป เกมนี้ค่อนข้างสั้นนิดนึงนะคะ แบบมัน easy จัดอะ เออ นี่ไง แล้ว victory ก็เป็นของทีมเรานะคะ เย้